มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ ทางช่องไม่พลาดที่จะนำเอาเลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มนะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เลข 3 ตัวค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะกับเลข 3 ตัวค่ะ และก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ หวยมีไม่เยอะนะคะ เพราะงั้นเตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขเด็ดพระครูบาบุญชุ่มนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวย รวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ